สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ว่างมีช่วงว่างหน่อยนึง แล้วก็อยากจะเข้ามาคุยกับพี่น้องแล้วก็ ตอบคำถามหลายๆข้อที่พี่น้องถามมาในเพจแล้วก็ในเฟซแล้วก็ต่างประเทศด้วยเนาะ พี่น้องในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ติดตามอาจารย์กันเยอะเนาะไม่ว่าจะ สวีเดน อเมริกาเยอะมากแล้วก็ ญี่ปุ่นก็เยอะเนาะแล้วก็ อันหนึ่งแคนาดาเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอปิดประตูแป๊บ แล้วก็มีเกาหลีมีหลายประเทศนะรู้สึกว่าจะเยอะต่างประเทศจะเยอะเป็นส่วนมากเป็นสตรีซะ70แล้วก็มีผู้ชายก็จะประมาณ 30% ที่เข้ามา อาจารย์ขอบอกก่อนเนาะ ส่วนมากอะที่ต่างประเทศเนี่ย ก็จะโทรหากันยากแล้วก็ใช้เงินแพงมากเขาก็เลยเข้าไปในเพจ Facebook เนาะเข้าไปในเพจแล้วก็ใช้ข้อความคุยกันได้แล้วก็แชทกันได้ ก็จะทำแบบนั้นทีนี้ จะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงแอดไลน์กันไม่ได้หรือต้องไปส่งหวยในเพจ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าใน YouTube เนี่ย ไม่ใช่ YouTube ใน Facebook เนี่ยเขาจะป้องกันเกี่ยวกับ มิจฉาชีพพอเขารู้ว่าเป็นเบอร์โทรรหัสมันเยอะเนี่ยเขาก็จะพยายามปิดกั้น ให้ อะไรกันไม่ได้เนาะติดต่อกันไม่ได้ทำกันไม่ได้แม้ว่า มันมีอยู่หลายเจ้าที่อาจารย์ต้องใช้บาร์โค้ดอะ ใช้บาร์โค้ดยิงบาร์โค้ดยังไม่ได้อะพยายามที่สุดไม่ได้อะไรต่ออะไรก็ไม่ได้ก็เลยบอกพี่น้องก่อนว่า เอาไว้พี่น้องได้บินมาไทยแล้วก็มา add กันก็ได้เนาะไม่ต้องกลัว พอสมัครกันแล้วก็ใช้สลิปเก็บไว้ในเพจนั่นแหละไม่หายไปไหน แล้วก็อาจารย์ก็ เนี่ยสองเล่มเต็มๆเนี่ยบัญชีของ VIP ต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ก็จะจดไว้ตรงนี้ ไม่มีหายไปไหนนะอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในนี้หมดเลยสองเล่มเนี่ยเต็มๆเนี่ย เป็นต่างประเทศทั้งนั้นเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย ส่วนมากเขาจะเล่น มันเป็น3ตัว2ตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาได้กัน แล้วก็วิ่งเรื่องอะไรเนี่ยเขาได้เยอะนะเขาก็ติดต่อกันมา แล้วก็จะอยู่ในเพจกัน ก็ตามนั้น แล้วก็ถ้าหากว่าใคร อยากจะเข้ามาแล้วก็สอบถามอาจารย์อยู่ตลอดว่าทำยังไงอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศเข้าไปในเพจแล้วก็ เข้าไปใน Facebook แล้วก็กดที่เพจเนาะคำว่าเพจแล้วก็กดไปที่แว่นขยาย แล้วก็ตามหาอาจารย์รดาชี้ทางรวยแล้วพี่น้องไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันไม่ใช่รูปนี้แม่มดอันนี้ มันจะเป็นรูปตุ๊กตาแม่มดเล็กๆนะอันนั้นเพราะว่าจะเขียนในนั้นจะเป็นรดาชี้ทางรวยเหมือนกันแต่ว่า เปลี่ยนคนละโลโก้เพราะว่าในมันซ้ำกันมันทำไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์อันเนี้ยในข้างนอกเนี่ยจะเป็นรดาพาเติมบุญเพราะว่าพาเติมบุญก็อาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นอาจารย์รดาชี้ทางรวยไม่ได้แต่เวลาเขียนอาจารย์ก็จะคิดชี้ทางรวยเพราะว่าอะไร เราก็เป็นอันเก่าของเราที่โดนแฮ็กไปเนาะโดนพวกมิจฉาชีพแฮ็กไป เพราะเบอร์นั้นนะมันเป็นร้อยๆเป็นล้านๆอ่ะเป็นล้านๆคนที่เข้ามา เป็นสมาชิกของอาจารย์ติดตามอาจารย์อยู่เป็นล้านเลยนะ เพราะดูกันครั้งหนึ่งก็ 7-8 พันคนหมื่นคนอยู่ตลอดเวลาแล้วสะสมมามันเป็นล้านคน ก็โดนเอาไปแต่ว่าเขาก็เอาไปทำอะไรไม่ได้หรอกอย่างที่บอกนั่นแหละมันเป็นชื่อของอาจารย์ถ้าเขาไปเปลี่ยนแล้วพอคนเขาไปดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะเขาก็ออกกันหมด เอาไปก็เสียเปล่าเสียดายเหมือนกันอาจารย์นะเสีย ช่องไปเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็มาเริ่มกันใหม่ก็คือช่องรดาพาเติมบุญนะคะ รดาพาเติมบุญอันนี้ แต่ก็ อาจารย์ก็จะพิมพ์ให้รู้ถ้าเข้าไปคุยกันแล้วดูแล้วอ่ะมันเป็นอาจารย์รดาชี้ทางอันเดียวกันนะคะแต่เข้าเพจอ่ะอันเดียวกันแล้วรอบนี้ ทำไมถึงเข้ามา เพราะว่าอาจารย์มั่นใจรอบเนี้ยแล้วโหเมื่อคืนฝันดีมากพี่น้อง แต่ว่าบอกไม่เกี่ยวกับฝันก็เลขคำนวณนั่นแหละแต่มันสร้างความมั่นใจให้อีกอ่ะ ฝันมันก็มาตรงกับตัวเลขของอาจารย์แล้วอาจารย์เคยฝันแบบนี้แล้วมันมาด้วยนะแล้วมันนั่นด้วยนะ รอบนี้มั่นใจมากอ่ะมั่นใจกว่าที่แล้วอีกนะที่แล้วยังได้3ตัวงวดนี้อาจารย์ว่ามันต้องได้3ตัวอีกอ่ะ3ตัวตรงอ่ะแล้วก็ใน VIP นะอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะข้างนอกไม่ได้ ข้างนอกก็อาจารย์ก็จะให้ตามนี้แหละเพราะว่า VIP นี่เราต้องดูแล take care กันเพราะว่าคุณเสียค่าสมัครเข้ามา ค่าสมัครมันก็หลายบาทอยู่เนาะมันไม่ใช่บาท2บาทนะเพราะว่าเราดูแลตลอดชีพ VIP เนี่ยอาจารย์ดูแลตลอดชีพนะไม่ได้ดูแลงวด2งวด อาจารย์ยังอยู่คุณก็อยู่อ่ะอาจารย์ไม่อยู่เท่านั้นคุณถึงจะไม่ได้ถึงจะนั่นไป VIP เนี่ย VIP ก็เหมือนที่แล้วอ่ะ VIP คุณได้หมดน่ะ อะไรอ่ะ VIP เนาะ ที่แล้วคุณได้65ตัวแดงๆนะ บอกพี่น้อง VIP ด้วยที่เข้ามาใหม่เนาะที่เข้ามาใหม่วัน2วันเนี่ย กลับหน่อยก็ดีถึงว่าอาจารย์จะคัดได้อย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดมันมีสิทธิ์ที่จะกลับได้เพราะฉะนั้นพี่น้องกลับด้วยนะคะ VIP นะ ที่แล้วเนาะออกอย่างนี้ ออกข้างนอกข้างในมันออกอยู่แล้วล่ะข้างนอกออกข้างในไม่ออกเป็นไปไม่ได้โอ้ถ้าไม่ออกอาจารย์โดนแล้ว เอาตามนั้นแล้วกัน วิ่งก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมคะ วิ่ง6ให้วิ่ง6กับ8เข้า8หลักร้อยเข้า6หลัก10เข้า5หลักหน่วยเข้าหมด แล้วก็ VIP เข้าตัวที่2เพราะว่าไอ้ตัวแรกนั่นเป็น68เนาะ86หรือ68นี่แหละ368หรืออะไรสักอย่างนะ568แล้วมั้ง นั่นแหละแต่เข้าตัวที่2ก็เข้าตรงๆ แต่ก็อย่ามั่นใจว่าอาจารย์จะให้ตรงๆตรงกันไว้ไม่ได้ตรงก็ได้โต๊ดก็ยังดีเนาะรอบนี้ก็เป็นตามนี้เนาะ รอบนี้มี9กับ7อาจารย์ชอบ6ด้วยนะเห็นไหมจุดไว้เนี่ยพี่น้องอย่าลืมนะ ถ้า7ไม่มา6มา9ไม่มา6มาเป็นตัวแทนนะบอกไว้แค่นี้เข้ามาบอกไว้นะคะ ภายในเนี้ยต้องมี ถ้าเลขมันเขาจะขึ้นไปจับได้เลขเหมือนกันหมดในรางวัลที่1อันนั้นก็ถือว่า3ตัวเราไม่ได้2ตัวพี่น้องก็ดูตามนี้2ตัวเนาะนี่อาจารย์ก็เข้ามาบอกวิธีหมดนะ2ตัวเบิ้ลมันจะมี55 77 99นะ55 7 99ถ้ามีอันอื่นก็พี่น้องก็ชอบเลขอะไรก็แซมไปแล้วกันหรือจะเป็น66หรืออะไรเพราะว่าถ้าเขาจับมันเป็นเลขเพี้ยนได้เนาะ ก็ตามนั้นนะอันนี้พี่น้องก็แคปเอาไว้นี่ที่แล้ว ก็65 63นะ ตามนั้นนะ แล้วก็พี่น้องบางท่านเข้ามาเป็นสมาชิก VIP แล้วก็ถามว่าอาจารย์ขอย้อนดูสัก10งวดที่ออก แอดมินเขาไม่ได้เก็บไว้ขนาดนั้นนะพี่น้องค่ะ เขาจะย้อนให้ดูงวดเดียว เพราะว่า ย้อนไป10งวดนี้ไม่เหลือแล้วคอมเมนต์ในเมมเขาว่ามันจะเต็มเขาจะเก็บไว้1งวด1งวดตลอดไว้ดูเนาะ รอบนี้ก็คือล่าง ที่แล้วล่างก็ออกตามนี้เนาะให้วิ่ง7กับ6เข้า6ออก6 3นะ ถ้าพี่น้องไขว้เอาพี่น้องไม่ต้องเสียเงินคือไม่คิดจะเสียเงินไม่คิดจะเข้า VIP ก็ดูตามนี้นะแต่ถ้าเข้า VIP เราก็จัดให้ แต่ต้องกลับด้วยนะบางทีอาจารย์ก็ให้เป็น36เพราะว่าบางทีเลขในเนี้ย อาจารย์จะเอาตัวแรกตลอดเลยนะ บอกตามตรงว่าอาจารย์จะ เลือกตัวแรกอันนี้ตัวที่2อาจารย์เลือกตัวแรกมันก็เลยเป็นกลับไปซะเห็นไหมคะ36เนาะที่ให้ในเนี้ย ก็บอกให้ฟังแค่นี้เนาะเนี่ยที่แล้ว ว่าไงพี่เสือเนี่ยเข้ามารอเรียกแมวสกอตติชโฟลด์พี่น้อง มานั่งมายืนรอ ไปนู่นเลย มานั่งแทรกเสียงเข้ามาเนี่ยงวดที่แล้วนะคะ ล่างงวดนี้ชอบอันไหนก็จัดไป ไปหนวกหูนะอ่ะนี่อันนี้ เลี้ยงไว้แมวเนาะอ่ะคุยเรื่องแมวเรียกเขาพี่เสือเขาเป็นเขาใหญ่จ่าฝูงสกอตติชโฟลด์นะตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย เป็นพญา <laughs> คุมหมด คุมทั้งห้อง มีแมวอยู่ตัวเล็ก5ตัวผู้7 10กว่าตัวพี่น้อง เป็นคนอาจารย์ชอบเลี้ยงแมวนะรัก ไม่รู้เป็นไรวันเดือนเดือนหนึ่งก็หมดไปกับแมวก็เยอะเหมือนกัน อ่ะ พี่น้องแคปเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้65เนาะให้ดูแต่65รอบนี้ก็มี7กับ9ใครชอบตัวไหนก็จัดไป ชอบล็อก6เหมือนเดิมก็จัดล็อก6นะ ไม่รู้ว่า6จะมาล็อกไหนก็ไม่รู้